สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง Smart Life ช่องนิยายเสียงและไลฟ์สไตล์ทุกเรื่องราวแบบสบายสบายชิลๆค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะก็มาอ่านนิยายให้ฟังนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาฟังนิยายแต่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะคะ แอดรบกวนช่วยกดติดตามช่องหรือ Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะเวเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจหน้าแฟนเพจ Facebook ของนักเขียนนามปากกาภัคร์ภัสสรและ chineserose กันไว้ด้วยนะคะ เวลามีอัปเดตนิยายใหม่ๆ รวมถึงผลงานเขียนใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด แล้วก็ได้ฟังก่อนใครค่ะ แล้วก็ สำหรับใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อหนังสือนะคะ ก็สามารถแอด มาที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก เก้า สี่ สอง แปด เก้า แล้วสั่งซื้อหนังสือได้เลย หรือถ้าใครนะคะถนัดอ่าน อีบุ๊ก นะคะ แอดจะใส่ลิงก์ อีบุ๊ก ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะทุกคน เอาละค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่รอฟังนิยาย ถ้าคุณพร้อมแล้วเนี่ย ตามไปฟังกันเลย
ผู้หญิงของมาเฟีย อี พี ที่สามสิบสอง Will you marry me หลังจากเหตุการณ์ร้ายๆเริ่มคลี่คลาย อาภรณ์อาการดีขึ้น จนไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อนักให้เงินอาภรณ์ไว้ตั้งตัวก้อนหนึ่ง แล้วก็จัดการย้ายที่พักให้นาง เพื่อป้องกันการรังควานจากสามีชาวออสซี่ที่มีอาชีพหลักเป็นแมลงปีกแข็ง พอทุกอย่างลงตัว เขาก็พาน้องน้อยกลับไทย วันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆของเขากับยายน้องสักที หลังจากที่เพิ่งกลับมาถึงเมืองไทยเพียงไม่กี่วัน ไปเที่ยวพักผ่อนกับพี่นะครับ ข้าวหอม เจ้าพ่อกาสิโนเอ่ยชวน พี่อาจจะพาข้าวหอมไปไหนคะ ไปขี่ม้า ไม่ดีกว่าค่ะ ข้าวหอมกลัว ควบม้า ง่ายกว่าควบมาเฟียนะ สายตามาเฟียทำไมมองน้องน้อยหื่นได้ขนาดนี้นะ ใครอยากจะควบคะ หญิงสาวคิดในใจ พี่อักบ้า คนอะไรสมองนึกถึงแต่เรื่องอย่างนั้นหรอคะ อรินรดาหน้าแดงจัด เห่อจนอีกฝ่ายขำ จนกลั้นยิ้มเอาไว้ไม่ไหว ไปกันเถอะนะ คราวนี้พี่อาสาเป็นครูสอนขี่ม้าให้เรา รับรองสนุกแน่ เขาปล่อยเสียงหัวเราะออกมาลั่น มือแกร่งก็คว้าน้องน้อยขึ้นรถหรู ไม่นาน เขาก็พาร่างน้องน้อยมาถึงสนามม้าส่วนตัวของเขาในย่านชานเมือง วันนี้เขานัดครูสอนเรียนขี่ม้ามาให้อรินรดาโดยเฉพาะ อนักเองก็แปลงร่างเป็นครูสอนขี่ม้าผู้ใจดีอบอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อสลับกับครูผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้หญิงของมาเฟีย สวยอย่างเดียวไม่พอ ต้องเก่งและแกร่ง ระหว่างที่ทั้งสองนั่งซ้อนกันบนอานม้าตัวเก่ง เสียงกระซิบพร่าหวานก็เอ่ยขึ้นข้างๆใบหูของเธอ ข้าวหอมคะ เจ้าพ่อกาสิโนเรียกชื่อน้องน้อย ฟังดูอบอุ่นหักทว่าเซ็กซี่ในคราวเดียวกัน คะ อรินรดาขานรับแก้มร้อนวูบไปด้วยความเขินอาย พี่อยากแต่งงานแล้ว เขาเปรยขึ้น มือไม้ซุกซน สวมกอดหญิงสาวมาจากด้านหลัง หัวใจเขาภายใต้อกแกร่งเต้นแรงจนหญิงสาวรู้สึกได้ เพราะมันแนบชิดแผ่นหลังของเธออยู่ตอนนี้ พี่ชายกำลังหมายถึงอะไรนะ หญิงสาวคิดในใจ เมื่อคิดมาถึงตรงนี้หน้าก็แดงก่ำและรังสีความร้อนโจมตีแก้มนุ่มๆอีกครั้ง ก็แต่งสิคะ มาบอกข้าวหอมทำไม ตอบออกไป หัวใจก็กระตุกเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม จมูกโด่งคม ซุกไซต้นคอก่อนกดคางแกร่งของเขาที่ไหล่สวย ทำให้ลมหายใจของเขาระบายรอบๆลำคอ มันรู้สึกวิววิวหวั่นไหว
นี่ใจคอจะขอแต่งงานบนอานม้าเลยหรือไง จะขอดีๆ บรรยากาศหวานๆไม่ได้เลยใช่ไหมคะ พี่อักหญิงสาวคิดในใจ พี่ก็ต้องบอกให้เจ้าสาวรู้ตัวไงครับ เขาหอมน้องน้อยอย่างแสนรัก ก่อนเอ่ยต่อไปว่า เจ้าสาวจะได้เตรียมตัว พูดจบกระชับอ้อมกอดแน่น จมูกก็ซบไปตามเรื่อง หอมตรงนั้นที หอมตรงนี้ที ใจคอจะหอมร่างน้อย จนกว่าจะได้คำตอบเลยหรือไง คนบ้าจะเอาเปรียบข้าวหอมไปถึงไหน หญิงสาวคิดในใจ พี่อาก อรินรดาตื่นเต้น จนกลั้นย้อยรอยยิ้มแห่งความดีใจเอาไว้ไม่ได้อีกต่อไป หญิงสาวพบว่าตอนนี้อุณหภูมิของแก้มทั้งสองข้างของตัวเอง มันทวีความร้อนไปทางหน้าแล้ว หัวใจก็เต้นแรงจนแยกไม่ออกว่า มันกำลังเต้นเป็นจังหวะร็อกหรือเป็นฮิปฮอปกันแน่ เรียกจัง ต้องตอบพี่สิครับ เจ้าพ่อกาสิโนหนุ่มมากเสน่ห์ คะยั้นคะยอสาวน้อยในอ้อมกอดอีกครั้ง อย่างเผด็จการนิดๆ มันคงกลายเป็นความเคยชินส่วนตัวแล้วสินะ กับการบังคับใครต่อใคร รวมถึงน้องสาวในปกครอง อย่างอรินรดาด้วย ว่าอะไรคะ สาวน้อยข่มใจไม่ให้เขารู้ว่า ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวตื่นเต้นไปหมดแล้ว หัวใจเต้นแรง แทบจะระเบิดออกมาเป็นผีเสื้อ ตอบพี่สิคะว่าตกลงไหม เขาย้ำถามกึ่งกึ่งเผด็จการเบ็ดเสร็จอย่างแสนน่ารัก พี่อากน้องน้อยทำอะไรไม่ได้ มากไปกว่าคราเรียกชื่อพี่เขา ให้ตอบ ไม่ได้ให้เรียกพี่ เรียกชื่อพี่อยู่ได้ เขาแกล้งเย้า พร้อมคลี่รอยยิ้มบางเฉียบแต่ทรงเสน่ห์ เอาไว้เรียกบนเตียงดีไหม พูดจบก็หอมแก้มนุ่มๆ แล้วก็แช่จมูกโด่งนั้นบนแก้มเธอยังไม่ยอมปล่อย หอมกันอยู่ได้ ชาติที่แล้วจมูก จมูกเป็นกาว สาม เอ็ม หรือไงฮะ ปล่อยได้แล้วนะคะ หญิงสาวว่า ก่อนที่จะพูดอีก ก็ข้าวหอมตั้งตัวไม่ทันนี่คะ ไม่รู้ว่าถ้าต้องเป็นเจ้าสาว คนจะต้องทำตัวยังไง คนเสียงหวานตอบด้วยอาการเหนียมอาย รู้สึกร้อนวูบวาบที่พวงแก้มทั้งสองข้าง อาการตื่นเต้นตอนนี้ห้ามยากแล้ว กลัวเหลือเกินว่าคนตรงหน้าจะจับสังเกตได้ว่าเธอตื่นเต้นมากแค่ไหน แก้มแดงเป็นเชอรี่สุกแล้วสาวน้อย เขาคิดอย่างนึกสนุกในใจ เมื่อเห็นท่าทีของน้องน้อย ทำตัวไม่ถูกเหรอ หืม เสียงทุ้มถามอย่างใส่ใจ ค่ะ อ้อมแอมต่อไป ก็เพิ่งยี่สิบนะ เป็นนางสาวแป๊บเดียว จะยัดเยียดให้เป็นมิสซิสคาสิโนแล้วเหรอ เธอคิดในใจ ทำตัวไม่ถูก ก็ไม่ต้องทำอะไรนะ เขาหยุดสบตา อยู่นิ่งๆแบบนี้ ให้พี่กอด ให้พี่หอม เขาหยุดพูด ก่อนก้มลงแก้มนุ่ม ให้พี่จูบ เขาหยุดส่งเสียง แต่ส่งริมฝีปากอุ่น ครอบกลีบปากบางสวยช้าๆ อ้อยอิง และลิ้มชิมอย่างหลงไหลจบคลิปแล้วค่ะทุกคน ฟังนิยายแล้วเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังนิยายแต่ยังไม่ได้กดติดตาม แอดรบกวนช่วยกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดและได้ฟังก่อนใครค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นสายอ่านนะคะ สามารถสั่งซื้อหนังสือได้ด้วยการสั่งซื้อมาทาง ไลน์ นะคะ แอดมาที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก เก้า สี่ สอง แปด เก้า แล้วก็ทักแชทมาได้เลยค่ะ หรือสำหรับใครที่ถนัดอ่าน อีบุ๊ก หรือนิยายในระบบติดเหรียญนะคะ แอดก็จะใส่ลิงก์นะคะ อีบุ๊ก ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับฟังนิยาย ขอบคุณสำหรับทุกยอด ไลค์ยอดแชร์ ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกการสมัครสมาชิกเข้ามานะคะ แอดขอให้เพื่อนๆทุกคนที่เป็นแฟนช่อง Smart Life ทุกคนนะคะ ร่ำรวยนะคะ มั่งคั่งนะคะ พบช่องทางหารายได้เสริมรายได้แบบใหม่ๆ แล้วก็ มีเงินใช้ไม่ขาดมือเหลือกินเหลือใช้นะคะ ร่ำรวยในทุกภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็ที่สำคัญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ปลอดภัย จากโรค